เข้าสนามเลยครับเข้าสนามเลย
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ยมเดียดรอมาหวา
นี่เข้าสนามไหมครับ
ไม่ใช่ถูกใช่ไหมถูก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 เดี๋ยวไปเดี๋ยว
ครับมารับชม รับชม รับชำนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวมาเองเดี๋ยวมาเองเดี๋ยวมาเอง
ไอ้นั่นดิตั้นตั้นตั้นถอดเสื้อเลยถอดเสื้อโยนไม้มาเลยถอดเลยถอดเลย
เอ๊ะ
มาครับมาครับ
เสือแพงด้วย
มาครับ
เจ้าพัน
มารับชมรับฟัง
พันอะไร
สี่ห้าร้อย
ทำไมไงนี่
รับผู้บรรยายนะครับ
ไอ้เชี่ยรีบขายของจริง อันนี้ซื้อจากสโมสรใช่ไหมด้วย
เฮ้ย
อะไร
ใครหันกล้องมา
ใครหัน
พร้อมกันแล้วครับผม
ใครกดจอนี่ล่ะ
มึงอะ
เอา
ไม่ได้กดนี่กูมานี่
เรียบพงเรียบพร้อม
เอาถ่ายมาทำไมไม่ได้กด
นี่เนี่ยมองหัวอ๋อนี่ออกปุ๊บหันมาเนี่ย
มาครับ
เห็นหน้าตัวเอง
บอกปั๊บแค่นั้นแล้วกูว่านั่นนี่
รับชม
ไป
เป็นดอนผวา
ไป เฮ้ยเดี๋ยว
มีแขกรับเชิญที่ไม่ได้อนุญาต
เฮ้ยเฮ้ยพวกสิบปีมานี่ให้หมดเลยมา มา มาร่ม
แต่กันนี้กู
มานั่งตรงนี้เลย
สุรพงศ์ออกมาครับพี่
มาทำไมเรียกทีเดียวไม่มาวะ
สิปี
เอา
เปิดบอลแล้วครับจังหวะนี้ ยังไง
เร็วไปนั่งตรงนู้นน่ะ ไปฟังมันน่ะ จะได้คุยกันเวลาก่อนแข่งอ่ะ
บาสะพานจังหวะนี้ยังไงไปแล้ว
ไปนั่งเลยนั่งนั่งฟังดี
เจ้าเจมส์จับบอลได้ เจมส์สาดยาวไหมจ่ายยาวมาให้เจ้าแมท เจ้าแมทจับบอลได้ไหม ได้ เลี้ยงไปแล้วจังหวะนี้ยังไง ยังไง ใส่หัวอู้ไม่ครับ ไม่ตรงกรอบ เจ้าเอิญครับนี่ครับ
เออ
ตัวตึงครับ ตัวตึงเบอร์สิบหก
ๆไอคิวไม่ต้องลง ไม่ต้องให้ไอคิวลง ให้ไอฟอยเป็นประตูครับไอคิวไม่ต้องลง
ตรงนี้บ้านสะพาน ส่งมาให้เจ้าจังหวะนี้ยังไง ไม่มีเบอร์ให้ผมพากเลยครับ ไม่มีเบอร์เลยจังหวะนี้เจ้าแมทยังไง เป็นลูกเตะมุมของ PJ ใส่ขวา ยังอยู่ ใส่ขวาเจ้าบูมเรียบร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
อันนี้อันนี้ของแท้
ใช้แรงให้เป็นใช้แรงให้เป็นบริหารแรงตัวเองให้เป็นแมท
ขึ้นนำไปแล้วครับ PJ หนึ่งประตูต่อศูนย์
แมทแมทเอาใจดีๆไม่ต้องรีบไม่ต้องตื่นอย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้น
เจ้าบูมครับเจ้าบูม ยิงเข้าครับกับตันทีมด้วย
ระบบหาย แมท แมทหายใจยาวๆ มันจะได้ไม่เหนื่อยเร็ว มันไม่มีตัวเปลี่ยนลูกมันไม่มีตัวเปลี่ยน บริหารแรงตัวเองให้ดี
มาครับบ้านดอนหวา
นั่นแหละเยี่ยม
ดอนผวาจังหวะนี้เจ้าอาร์ตยังไงส่งให้เจ้าแมทเจ้าแมทยังไง
นั่นแหละแมทเร็ว เร็วกว่า
ใส่หัว
เรียบร้อย
ยังอยู่ตอนนี้เป็นลูกเตะมุมของพีเจ
ดอนผวา
ดอน
ดอนผวา
วันนี้ทุกคนนะ ทีมเราทั้งสามทีมแข่งเราจะเพิ่งกลับ เดี๋ยวนั่งคุยกันก่อน
เจ้านี้เจ้าโอมยังไง เลี้ยงแล้วรอบหนึ่งเจ้าเอิญอย่างนี้ เดินตัดได้ครับจังหวะนี้ยังไง
เยี่ยม
ดอนผวายังไง
อืม
เจ้าโอมดักบอลได้
สวยไปได้เยี่ยม
จังหวะนี้ยังไงเจ้าโอมยังไงยังจังหวะนี้ยังไง
เยี่ยมแมท
เจ้าแมทได้บอล
เยี่ยมแมทข้างหลังว่างสองคนเลย
จังหวะนี้ส่งใจเจ้าโอมเจ้าโอมยิง
โอ้ยโอม โอมอืมกลับตำแหน่งเร็วกลับตำแหน่งเร็วเอาไหมเอาไหม
หยาดยาวมา
พี่เอิญอย่าให้ตก
เจ้าเอิญจับบอลได้ตอนนี้บ้าน
เยี่ยม แมทใจเย็นแมทใจเย็นแมทใจเย็น
ดอนผวาจังหวะนี้
เยี่ยม
สับสนกันหมดเลย ดอนผวากับดอนหวายเนี่ยครับผม
มันเกี่ยวอะไรกับดอนวาย
ดูคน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 
ดอนผวา
คน
จังหวะนี้ดอนผวายังไง
เฮ้ยไม่ต้องไปสั่งเขาไม่ต้องไปสั่งเขาคุยจบไปยังสุดปีอะพ่อพี่กันคุยจบไปยังลูกมาประชุมทีมกันคุยกันดีๆรีบออกมาทำไม
ดอนผวาไปบอลกันไปครับเคาะบอลกันไปครับ
นั่งวงกลมกันจนกว่าจะเคนเลยไม่ต้องออกมานั่งอยู่ตรงนั้นเลย
วันนี้ยังไง ผมไม่มีเบอร์ให้ภาคเลยครับผม
ไม่ต้องออกมา
ตอนนี้ ดอนผวาจังหวะนี้ยังไงโดนเจ้าอมตัดบอลได้
เร็ว เยี่ยม
ดอนผวาเก็บเอง
ไม่เป็นไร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 เฮ้ย
ยังไงจังหวะนี้
ไม่เป็นไร ตามตาม
เลี้ยงไปแล้วครับตัดยามาโดนเจ้ามีนาตัดบอลได้แต่ดอนผวายังได้อยู่
เยี่ยมมีนา ช่วยหน่อยบูมช่วยหน่อยช่วยมีนาหน่อย เยี่ยม เนี่ยมีนากลับมากลับมา มีนากลับมาเร็วเร็วกลับตำแหน่งเร็ว
เป็นลูกทุ่มของบ้านดอน
แมทแมทเอาไปแล้วนะแมทพี่เอิญพี่เอิญจะนิ่งนะพี่เอิญหันหลังด้วย
บ้านผวา วันนี้เจ้าบูมหลบบอลทำไมครับผม
นั่นแหละ
เจ้าเอิญยังไงจังหวะนี้ เจ้าเอิญนี่
สวย
หญิงสาวพีเจครับ
นั่นแหละ เยี่ยม
เอาแล้วเจ้าอาร์ตยังไงจังหวะนี้
เร็วสองคนแล้ว สองคนแล้ว
ยังไงจังหวะนี้ ใส่หัว
โอ้
ไม่ครับ ไม่ครับไม่ตรงกรอบ
จอจอเลยสองคนเลย
ว่าอย่าใช้โอกาสเปลืองลูกแบบนี้
ครับ
ส่งดิ
เป็นการเตะมุมครับการผวายังไง
สวย
เจ้าแมทได้บอลจังหวะนี้ยังไง โดนผวาตัดได้ เจ้าโอมยังไงจังหวะนี้เจ้าโอม มีนาสัญญามาให้โดนผวา
พี่เอิญนิ่งอย่านิ่งอย่านิ่งพี่เอิญอย่านิ่ง
โดนผวายังไงจังหวะนี้ ให้เจ้าตอมครับเจ้าตอมยังไงจังหวะนี้
สวยนั่นแหละช่วยกัน ช่วยกันตามพี่เอิญเร็วพี่เอิญมามาแล้วพี่เอิญ
เจ้าตอมมาแล้วจังหวะนี้ใส่หัวยังอยู่
ใครไล่
เป็นลูกเตะมุมของ
ผมนี่แหละครับ พี่เจมส์ครับ
เฮ้ย เร็วลงไปรับลงไปรับช่วยกันอ่านเร็ว
ลูกเตะมุมของ
ลงไปรับลงไปรับค่อยคนเดียวพอ
บ้าน ดอนผวาครับ
เมื่อกี้หลุดไปขนาดนั้นแล้วยิงไม่ได้ไม่รู้จะพูดอะไรเว้ยสองคนเมื่อกี้ทำยังไงก็ได้
จ่ายให้แม็กก็ได้มัน
เปิดบอลมาแล้วจังหวะนี้ โดนมีนาตัดบอลได้
เร็ว
เจ้าตอมยังไง
เป็นกูจ่าย
โดนเจ้าเจมส์ตัดได้ เจมส์จัดสาวยาวมา
เยี่ยมนั่นแหละแมท
แม่ไปแล้ว
แมทเร็ว
ไม่ผ่านครับเจ้าแม็กยังไงจังหวะนี้
บูมบูมไปช่วยแมทหน่อยเร็ว
โดนห้อยมาจังหวะนี้ยังไง
บูมไปช่วยแมทอ่านมาแล้วอ่านมาแล้ว
ครับผมไรนี่แหละครับ
เจ้า
พี่
อ่าน
บูม
เจมส์
มาแล้ว
ยังไง
สวยอุ้ยอัดมามาแล้วเฮ้ย
ส่งให้เจ้าอาร์ตจังหวะนี้ เจ้าอาร์ตได้บอลจังหวะนี้เจ้าอาร์ตทำไง
สวยอาร์ตกล้าเล่นอย่ากลัวอย่ากลัวสวย
ส่งให้เจ้าบูม
สูเดอร์ดอนผวา
บูมส่งให้เจ้าโอมเบอร์สิบ
พี่เอิญเร็วพี่เอิญเร็วพี่เอิญไป
จังหวะนี้ยังไง
ด้วยนั่นแหละเยี่ยม
ส่งให้เจ้าแมทครับเบอร์สิบเอ็ดครับ เลี้ยงหลบมาแล้วยังไงจังหวะนี้
เยี่ยม แมทอย่าหยุดดิอย่าหยุดดิ
โดนบ้านดอน
ลูกเดียวไม่สบายใจเนาะกล้องหลังเราไม่ค่อยดีแล้ว
ดอน ดอน ดอนผวาครับ ทำไมเรียกผิดตลอดเลยผมเนี่ย
ลูกเดียวไงครับ
เรียกถูกมั่งไม่ถูกมั่งครับ บ้านดอนผวาทุ่มครับ
ใช่อะ
รอแป๊บหนึ่งนะเขามัดเชือกอยู่
ว่าเฮ้ยจะเล่นจะเล่นจะเล่นฟังฟัง เพราะว่า
เจอยังไงจังหวะนี้
สู้เขาไม่ได้
เบอร์สิบหกครับ สาวพีเจ
พีเจสู้ๆครับ
ยังไงจังหวะนี้
ตัวเหรอ
ส่งให้เจ้ามีนาจังหวะนี้ยังไง ส่งให้เจ้าบูมครับ เจ้าบูมทำไงครับ จังหวะนี้เลี้ยงหนึ่งแล้ว ส่งให้เจ้าเอิญ
เอินยิง
ใส่หัว
เรียบร้อย
ยังอยู่
อุ้ย
นิดเดียว
เป็นทางเตะมุมของพีเจ
โอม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 ไปรอแถวสองหน่อย รอแถวสองหน่อยเร็วเร็วเร็วพี่เอิญพี่เอิญ
เป็นลูกเตะมุมของ
โอมไปรอแถวสองโอมไปรอแถวสอง
รอเก็บตก
มีนา
เจ้า
คนหนึ่ง
รอคนเดียว
แมทมาแล้วยังไงเลี้ยงแล้วยังไงจังหวะนี้ส่งให้เจ้าบูม
นั่นแหละนั่นแหละ เยี่ยม
ส่งให้เจ้าแมทครับอย่างนี้จังหวะไหนอย่างนี้
อย่าเสีย นั่นแหละ
ส่งให้เจ้าแมทเบอร์สิบเอ็ดใส่หัว
นั่นแหละอาร์ตเยี่ย
เฮ้ย
ม
เรียบร้อ
ซูมดูซูม
ยเป็นขึ้นนำประตูต่อสองประตูต่อศูนย์ครับ
ไม่ละลายเลย
ไอ้กันอยู่นู่น
ไปซื้อน้ำแข็งใครก็ได้ไปซื้อไป
กันมาซื้อน้ำแข็งได้ไหมซื้อน้ำแข็งพอเอิญซื้อกันไหนครับเอิญ
มาครับ มารับชมรับฟังต่อครับ
มันถามว่าไปซื้อกันไหน ไอ้กันถามมาซื้อร้านไหนครับ
อย่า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 ประมาทอย่าแผ่ว
วันนี้ยังไง ดอนผวาได้ บอลไหมไม่ได้
เยี่ยม
เป็นลูกทุ่มของพีเจครับพีเจทุ่มมายังไง เจ้าบูมยังไงครับเบอร์ห้าตรงนี้ยังไงครับ
เยี่ยม
ส่งให้เจ้าเอิญเจ้าเอิญเบอร์สิบหก
นั่นแหละพี่เอิญ ไม่ได้อย่าฝืน
หญิงสาวพีเจ
นั่นแหละ เยี่ยม
ดอนผวาตัดบอลได้ครับ
สาวสาว
ส่งมาแล้วดอนผวาได้ไงทำไงโดนเจ้าโอมตัดได้ครับผม
เร็ว เยี่ยมเร็วเร็วโต้กลับเร็ว
ตอนนี้เจ้าโอมเบอร์สิบทำไง
ไปได้ นั่นแหละแมทเร็ว
ส่งให้เจ้าแม็กครับ เจ้าแม็กทำไงจังหวะนี้
ไปเลยไปเองไปเอง ไปเองเลือก
เจ้าแม็ก ยังไง
โอ้โหอาร์ตเร็วอาร์ตเร็ว กลับเร็วเร็วอาร์ตเยี่ยมเยี่ยม
เป็นลูกทุ่มของ
แม่เกินเกินมา
ดอน พีเจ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 ทุ่มครับพีเจทุ่มเจ้าเอิญจังหวะนี้ยังไง เจ้าโอมจังหวะนี้ยังไงครับ เจ้าโอมจังหวะนี้ใส่หัวให้เจ้าบูม
เรียบร้อย เร็ว
ยังอยู่ เจ้าบูมยังไง
โอ้
อะใส่
ย โอ้
โอ้
ย
ย
เป็นลูกเตะมุมของทีม
เอาไปอาร์ตเอามา
เจ
บอมันต้องหัดยิง
โอ้ยตั้งใจยิงอ่ะ
ผมไงผมซ้อมนะ
ลูกทุ่มของพีเจครับ ลูกเตะมุมของพีเจครับขอโทษนะครับ
โล่งอะประตูแตะยังไงก็เข้าอะอาจารย์อาจารย์
ส่งให้เจ้าเอิญยังวันนี้ยังไง เจ้าเอิญได้บอลโดนดอนผวาตัดได้
เสร็จแล้วห้องเสร็จแล้วห้อง
เป็นลูกทุ่มของ
อาจารย์คนเกิน
พีเจ
อาจารย์
พี่ห้องครับ มาแต่ไหนครับ มาแต่ใดนี่ครับผม
เฮ้ยออก
โดนใบแดงวิ่งเลย
พี่ห้องมาแต่ใดครับเนี่ย
โดนใบแดงแม่งวิ่งเลย
โดนไปแดงกำชัยนะครับ
โดนใบแดงแม่งวิ่งได้
อาจารย์คนเกินอาจารย์
ตอนนี้พี่เจ ทุ่มมาแล้ว เจ้าแมทหลับบอลไม่ได้ครับ
เป็นลูกทุ่มใช่ไหม ใส่นะ
มึงใส่ไหมล่ะจะได้
ตาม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 อาร์ตตาม
จะใส่เลย
ตามมาก่อนตามมาก่อนไม่ต้องสนใจมามา
เป็นลูก
มาถ่ายแล้ว
เป็นลูกเตะ
จะได้ใส่มันจะได้เร็ว
ข้างประตูของ
เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไร
ดอนผวาครับ
โอเค
เอาละจังหวะนี้
ไม่ต้องไม่ต้องไล่ขึ้นสูงไม่ต้องไล่สูงครึ่งสนามพอครึ่งสนามพอจะได้ไม่เหนื่อย
ออกบอลจังหวะนี้ยังไง
ดูดูเขา
ดอนผวายังไงจังหวะนี้ โดน
ตามบูมตาม
ยังได้ครับ จังหวะนี้ยังไง
ตามบูมตามอย่า
เปิดมาแล้ว เป็นลูก ทุ่มลือทุ่มของพีเจ เจ้าบูมยังไงจังหวะนี้ เจ้ามีนา ส่งให้เจ้าเอิญครับ เจ้าเอิญทำไงจังหวะนี้ ยังไง เจเลี้ยงมาจังหวะนี้ยังไงครับ ส่งไม่ผ่านดอนผวา ตอนนี้ตัวตัวจี๊ดรองเท้าเหลืองดำ
ต่อต่อได้เปรียบยาวนั่นแหละ
ตัวนี้เจ้าอาร์ตส่งให้เจ้าแมทครับเจ้าแมทรับบอลได้ไหมโดนได้จังหวะนี้
แม้ได้บูมดูได้ นั่นแหละอาร์ตไปดิอาร์ต
ยังไงจังหวะนี้ยังไง
แมทตามแมทแมทตามลูกแมทตามแมทตามนั่นแหละโอมโอม
หลอกตัวเองหรือหลอกใครครับนี่ เจ้าโอมจังหวะนี้ครับ
โอมกล้าเล่นเขาตามแล้วโอมอย่าประมาทอย่าประมาท
เรียบร้อยโอมจังหวะนี้ยังไง
ไอ้บูม เออ
หมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกไปรับชมกันต่อครึ่งหลังครับ
เยี่ยม นี่แหละบริหารแรงให้เป็น เอาใหม่มามีนามีนาลูกอาเอาใหม่ลูก
อะไรวะอันนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่อืมมันต้องเอานี่แหละกำลังขา
ถ้าทีนี้สองร้อยนะ
ฮะสองร้อยเงินใช่ไหมโอเค บอกพ่อบอกแม่เลยจะยิงแบบนี้สองร้อยไม่เข้า เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะมีนามีนาลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ต่อต่อก็เข้าแล้วไม่เหลือมันไม่เหลือใครแล้วอะมันเตะไม่โดนเองอะเตะบอลไม่โดนเองเหลือเหลือใช่ไหมเยี่ยมชนะชนะอะไรเป็นสี่เหรอ
แอกแอก ต่อยต่อย
เฮ้ยมันไม่มีเวลาลองแล้วมันเป็นเวลาที่พ่อ
ต่อย ครับแอกครับแอก
นี่แหละพ่อถึงบอกว่าเวลาซ้อมยิงอะมึงตั้งใจกันหน่อยเห็นไหมเวลาซ้อมยิงอะ
เฮ้ย โอ้ยจานผมไม่ใส่รองเท้าเลย
ทีมเรามีมีนายเยี่ยม
มาเริ่มกันต่อในครึ่งเวลาหลังครับ เป็นพีเจเป็นชายโสดครับนำดอยผวาไปสองประตูต่อศูนย์ครับ
ไม่ต้องฝืนเพราะว่ามันไม่เป็นไรแล้วแหละ ก็สามคะแนนเหมือนเดิม มันมีลูกได้เสียไง มันมีลูกได้เสียไง เฮ้ย สมาธิ สมาธิ สมาธิ
มาครับ ชมต่อ
ดูป้ายดูป้ายถ้าลงไปอะ ให้เปลี่ยนเป็นข้าง เปลี่ยนบูมไม่เปลี่ยนอาร์ตอะ
เอาแล้วครับสวัสดีเจ้าเอิญ
ห้อยข้างหน้าแทนเข้าใจไหมเล่นข้างแทนคือห้อยหน้าไม่เป็น
ส่งให้เจ้าโอมกองหลังบึกบึนครับ
ไออาร์ตมันหน้าให้แล้วขยับรับบอลเนี่ยเอิญ ขยับขยับเฮ้ยเฮ้ย
ส่งให้เจ้า ส่งให้ใครครับเนี่ย
ประตู โดนอีกแล้วอืมโอม
ใส่ขวา ไม่ครับ ไม่ตรง
ใครบอกเปิดมาอย่างนั้นน่ะ
กรอบ
อย่าประมาทอย่าประมาทเอิญให้บอลแล้วขยับรับด้วย
ประมาทครับ เป็นลูกตั้งประตูของพีเจเล็กสองศูนย์ครับ
ไม่ใช่ให้บอลแล้วยืน
เล่นดิเล่นยังไง เล่นยังไง เล่นยังไงบอกแล้ว เล่นยังไง
สาดยาวแล้ว
โอ้ย
ส่งให้ดอนผวาจังหวะนี้ไง ดอนผวา ดอนผวา ดอนผวาโดน
ตั้งไว้ใจเขายัง
จังหวะนี้ดอนผวา ดอนผวาจังหวะนี้
เร็ว
โดน
นั่นแหละมีนา
จังหวะนี้
มีนาอย่าพวดอย่าพลาดมีนาตาม
ดอนผวาเอาแล้ว ใส
อย่าพ่วด
ขวา
เร็ว
ยังอยู่
ยืนประตูจับเยี่ยม
ประตูจับได้ครับ
ออกมาเยอะๆ ออกมา
เปิดมาแล้ว
กลัวก็เตะไม่ขึ้น
เปิดขุดดินนะ
เข้าเข้าคนหนึ่งทำไมครึ่งหลังมาเป็นอย่างนี้วะ
ส่งให้เจ้าตอมวันนี้ ดอนผวา
มึงไหน
ก็หมาเด็กพวกเนี้ยเวลามัน
ดอนผวา วันนี้ยังไง
นำทีอะสองศูนย์เองอะ
เด็กซิ่งถุงเท้าเหลืองดำครับ
สองศูนย์นะแป๊บเดียวนะเมื่อวานเนี่ยเราก็โดนสองลูกท้ายๆเลยนะ
วันนี้ยังไง ซ้ายขวายังอยู่
เมื่อวานนำสามลูกอยู่ดี
วันนี้เจอ
นั่นไงนั่นไง
ติดแล้ว จับสาดยามา
เออ เร็วแมทเร็วกว่าแมทเร็วกว่า
เอาแล้วจังหวะนี้ ดีเจสาวโสด
แมทเร็วกว่า
เร็วกว่าหรอ
ทันไหมทันไหม
เยี่ยม
โดนดอนผวาตัดได้ครับ
ไม่ต้องรีบ
เป็นลูกทุ่มของ PJX สาว
เรียนไม่ไหวบอก เรียนไม่ไหวบอก
โสด
อันนี้ครูที่ไหน
ไม่ไหวบอกพี่เอิญ
แมตช์นี้แบบ
มันไม่วิ่งกันแล้วอะตัวกลางอะ
เอาเรื่องมากครับ แมตช์นี้
ฉันยังไม่ได้ใส่รองเท้าเลย เพราะฉันใส่จานต้องกินกระเป๋า
โอมพยายามสลับกันก็ได้
เจ้าเอิร์ธเจ้าอาร์ตจังหวะนี้ยังไง
ตอนแรกคือไง โต้เฟรมปิน
เจ้าโอมได้บอล
เร็วโอมเร็วตามโอม
โดนเจ้าตอมตัดได้
มีนาถึงก่อน
ดอนผวาจังหวะนี้ยังไง
มีนาระวังมีนาระวัง ดูด้วย
เลี้ยงมาแล้วยังไงจังหวะนี้ โดนเจ้าเอิญตัดได้
คือหมื่นหมื่นปะ
เด็กเราหมดแรง นี่แหละปัญหาเลยอะ
แล้วก็
นั่นแหละเฮ้ยสามคนแล้ว
เรียบร้อยครับจังหวะนี้ยังไงเจ้าแม่ได้บอลเบอร์สิบเอ็ดเรียบร้อยเข้าครับ
สามคนแล้ว
อะไรของมันวะ
ฮะ
ชนเสาได้ไงครับ
ชิ่งเอาล่ะชิ่งเอาเมื่อกี้ชิ่งยังไงก็ได้
ควันเขา
ดูตัว
ไปเร็ว
แล้ว
ดูตัว
ไปเร็ว
ช่างมันช่างมันดูตัวเลยเอิญ
เปิดมาแล
สุร
้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พงษ์ครับ อันนี้สุรพงษ์ครับ
ไปหมดไอ้ไอ้มีนาไอ้
วันนี้เจ้าตอมยังไง
เร็ววิ่งลงไปรับก่อนเร็วลงไปรับก่อนเร็วลงไปรับช่วยกันก่อนเร็ว
เจ้าตอมทีมดอนผวาจังหวะนี้
รับช่วยกันก่อนรับช่วยกันก่อน
ยังไงครับ
ไม่เสียเฮ้ยอย่าเล่นตัวฟ้ามันจะขาด
เปิดแทงมาแล้วโดนเจ้าอมตัดได้
พิมพ์ถูกละปิน
เป็นลูกทุ่มของดอนผวาครับ
โอ้ยกว่าจะพิมพ์ถูกนะครับ เจมเอ้ยโมหนึ่งแล้ว
ดอนผวาทำยังไงครับจังหวะนี้
เออเออ
ระวังข้างหลังนะ
เอาแล้วครับ
เออ
พี่นา
จังหวะนี้ดอนผวาได้โดนบุกแล้ว
ถึงก่อน นั่นแหละ
ยังไง
เร็วเร็วบูมกล้าเล่นระวัง
เจ้าบูมมาแล้วครับเจ้าบูม
ตอนนั่นแหละแมทบูมบูมบูมสู้เอาใหม่แก้ตัวให้ได้เฮ้ยแก้ตัว
แมทมองให้หน่อยแมทถ้าหมด
จังหวะนี้ครับ
แก้ตัว
ดอนผวามาแล้วครับผมจังหวะนี้
ไม่พวดไม่พวด
เลี้ยงมาส่งให้เจ้าใส่หัว
โอมระวัง เนี่ย
ไปไหนครับ ไปเก็บครับ
โอ้หลุดไปตั้งสามคน ไม่รู้จะพูดอะไร
ถ้ามันซิ่งอะยังไงก็
เออหลุดมาตั้งสามคนไม่มีอะไรทำยังไงมันก็ได้อะ
ไม่เยอะ
ยิงไม่เข้าเฉย
จังหวะนี้ยังไง เจ้าเอิร์ธรับบอลไม่ได้เป็นลูกทุ่มของ
ดูดูอาร์ตดูอย่าก้มหน้าดู
บูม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 
ดอนผวา
เข้าไปหน่อยไปช่วยเกมรับก่อน ช่วยเกมรับก่อนลูกช่วยเกมรับก่อน
ขายเลยนะ
แมทไม่ต้องแมทแมทแมทรอเลย
ไปละ
เราเร็วกว่าปล่อยเลย
วันนี้ยังไง
แมทเร็วกว่าซุ่มผิดโอมโอม
เอาของ
โอมโอมเห็นไอ้แมทไหม
เป็นทางพีเจทุ่ม
แล้วมึงดูกลางหลังเขาดิ
อาร์ตอาร์ตไอ้แมทอยู่หน้าเร็ว
เอาละครับปล่อยละ
ยาว
โอ
โอ้ยมัน้ทำไมไม่ถึงก่อนวะ
ไม่กลัวบ่อนวะ
เป็นลูกทุ่มของ
ไม่เกียใส่เลย
PJ X สาวสาวโส
ยังไงก็ได้ฟ้าวฟังเข้าใจ
ด
จะเข้าใจไหมน้องที่สอนอะไม่เข้าใจหรอก
แมทไขว้เลยแมทไขว้เลย แมทไขว้เลย
เดี๋ยวดิ
ไอ้แมทอยู่ข้างหน้าไอ้แมทอยู่ข้างหน้า เอาบอลไปให้แมทให้ได้ เอาบอลไปให้แมทให้ได้
เอาลุดมือ
แต่วันนี้ครับเจ้าอัดรับบอลได้
โอ้โห
โอ้จาน
เออเออ
อันดอดง
เจ็บเออ
ลุก
เจ็บแทนเลยครับผม แบบนี้ผมก็โดนมาแล้วครับ
ไอ้อาร์ตไม่ไหวแล้ว
เป็นลูกเตะฟรีคิกของ
บวม บวม
PJ ห
โอบโอบไป
อย่ามาอะไรเชือกแต่อย่ามาตรงเชือก
เตะโดยเจ้าโอมเบอร์สิบตัวตึง
ไอ้บูมไอ้บูม
เข้าได้เลย
ไอ้บูมอะ
เร็วดิ
เจ้าโอมเล็งแล้วเป้าหมายระยะร้อยเมตรแต่วันนี้ใส่ขวา
โอ้ ย
นั่นแหละอาร์ตเร็ว
ยังอยู่ เจ้าอาร์ตยังไงจังหวะนี้ โดนดอนผวาแต่ได้
องเกล
ระวังข้างหลังนะวีนาลงมา เออ
มีนาชัวร์
โดนมีนาสกัดได้ไหม
มีนาชัวร์เร็วเร็วชัวร์ชัวร์โอม
ตอนนี้เจ้าโอมยังไงได้บอลแล้ว ยาวมาให้ใครครับ ให้ดอนผวาครับ
เร็วเร็วเร็วอาร์ต
มีนาตามให้ทันมีนาตามให้ทัน
ตอนนี้ดอนผวาทำไงจังหวะนี้
เบื่อตากล้อง
เลี้ยงหลบแล้ว หลบหนึ่งหลบสองแล้ว จะหลบสามด้วยไหม
เบื่ออะไรครับ เอา
จังหวะนี้ครับดอนผวาได้บอลจังหวะนี้
อาร์ตตามอาร์ตตามแป๊บเดียวแป๊บเดียวอาร์ตแป๊บเดียว
รองเท้าชมพูโอ้โห
จิ้มนิดนึงช่วยจิ้มนิดนึง
จังหวะนี้ก่อนอาร์ตจังหวะนี้ก่อน
สวยมาก จังหวะนี้ยังไง
นั่นแหละจังหวะนี้ก่อนเคลียร์
ดอนผวาเปิดมาแล้ว โดนมีนาสกัดได้
นั่นแหละอาร์ตมา
จังหวะนี้ยังไงรองเท้าชมพูจังหวะนี้ดอนผวาส่งให้
อาร์ตเคลียร์ อาร์ตเคลียร์ เคลียร์ให้ได้โอม เคลียร์ให้ได้ก่อนจังหวะนี้เคลียร์ให้ได้ก่อน
จังหวะนี้ยังไงเจ้าโอม
เคลียร์ให้ได้ก่อนแมทเร็ว
ดอนผวาเก็บได้ไหม เก็บได้ครับ จังหวะนี้ส่งให้
ไอ้บูมมา
จังหวะนี้เจ้าแมทยังไง
มันไม่ให้จังหวะแรกเว้ย
โดนตัดได้ครับ
คุยไฟเร็วตาม
จังหวะนี้ยังไงดอนผวา
อาร์ตเร็วเร็วอาร์ตเร็ววิ่งวิ่งเร็ววิ่งยืนเร็วเร็วเร็วยืนวิ่งวิ่งเร็ว
โดน ห้าสามครับ โดนลุม เป็นทีมดอน
เอามึงใส่
ยืนไปไปไปลงไปเร็ว
ผวา
นานจังวะ
เร็วเร็วเร็ว
ทุ่ม
ช่วยหน่อยเร็ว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 
ใส่คู่เดียว
ไม่เสียแมทแมทไม่ต้องลงไป
อา ทุ่มทุ่มไปแล้ว
แมทขึ้นสนามเลย เราเร็วกว่าเราเร็วกว่า
พีเจสาวโสดได้ครับ
ไอ้แมทเร็วกว่าแมทเร็วกว่าโอม
เออโอ้ยขอโทษ
บอลยาวๆให้แมทหน่อยฝืนหน่อยลูกฝืนหน่อยเร็ว
ทุ่มไปแล้ว
ใส่นี่เล่นไม่เป็น
นั่นแหละเร็วเร็ว
เจ้าแมทยังไงจังหวะนี้เบอร์สิบเอ็ดจังหวะนี้ยังไง
เร็วกว่า เร็วกว่า
ใส่ขวา
เร็วเฮ้ย
ยังอยู่
มันจะจ่ายบูมได้
เหนียวจริงๆครับตรงนี้
อย่าให้ตกอย่าให้ตก
ส่งไปแล้วจังหวะนี้
เอา
เจ้าโอมข้ามหัว
เลือกจ่ายชอบนะเอา
โดนเจ้ามีนา
เล่นใครๆก็เลือกจ่ายให้บูม
ซัดไปแล้วจังหวะนี้เจ้าตัวเล็ก
ชิปเลยเมื่อกี้ประตูมันย่อ
อย่ายืนมอง
ถุงเท้าดำเหลืองจังหวะนี้ครับ
แต่ก็จะยิงอะ
พี่เอิญ
หมด
พี่เอิญเร็ว
เมื่อกี้
จังหวะนี้ยังไงเจ้ามีนา
มีนะมีนะโอมลงไปช่วยกันโอมลงไปช่วยกัน
ชายถุงเท้าดำมากับความมา
ถ้าเกิดจ่ายก็ได้
ลงไปช่วยบูม
กับใจ
หรือว่าจะยิง
ลงไปช่วยก่อนบูม
เท่านั้น
เองก็ได้นะถ้าเกิดยิงไปสองสองก็ได้ประตู
จังหวะนี้ยังไง
ถ้ายิงก็ยิงแปะเอาดีกว่า
เออรอจังหวะอย่าใช้แหละ
แปะ
เออ นั่นแหละ ดักไว้
ไปไปสองสอง
เจ้าโอมเบอร์สิบจังหวะนี้ยัง
ทำไมเราแย่งกัน บูม
เร็ว
ไงครับ
ไปแล้วบูม
บ่เบื่อ
เลี้ยงมาแล้ว
ไปแล้ว
เร็วบูมเร็วบูมเร็ว
ยังไงจังหวะนี้เจ้าโบครับกัปตันทีมตัวตึงครับจังหวะนี้ไง
พี่เอิญเร็วพี่เอิญ
บูมดึง
จังหวะนี้ไงหลบแล้วจังหวะนี้ตัวเท่ากันเลยครับเท่าไหร่ครับ
นั่นแหละเร็วเร็วเร็วกว่า ไอ้บูมใหญ่กว่านั่นแหละแมท
วันนี้เจ้าแม็กยังไงใส่ขวา
ไม่รู้จะมา
โอ้ไปไหนครับไปเก็บ
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไร
แล้วนั้นเยอะ
มีนาสองตัวหนึ่งนะมีนา
ลงมาแล้วครับจังหวะนี้ยังไง
เออไม่เป็นไรเพื่อนเพื่อน
มีนามีนาระวังลูกระวังระวังนะ
ตัวหนึ่งนะ
มองไม่เห็นเหี้ย
ยาวมาให้พี่เอิญ
พี่เอิญลองดิ
แดงแมงสอง
ใส่ขวายังอยู่เป็นลูกเตะมุมของ
แสงแมงสองมองไม่เห็น
อย่ามองแล้วเชือก
พีเจสาวโสดครับ
โอ้ไปโอมไปไป
เบื่อตันเบื่อโต
เดี๋ยวแป๊บนึงครับผมขอพักกินน้ำแป๊บหนึ่ง
โอ้ยไม่ต้องพูดมาครับไม่มาไม่มานี่ครับ
คุยไป
เอินเข้าในเลย โยนเข้ากรอบประตู
นั่นแหละ
อืม
มาตำแหน่งมาตำแหน่ง
จานหมดเวลาแล้วว่ะจาน
มาครับ รับชม
มีนาไปหน่อย
เออลงมาช่วยนิดนึง
รับฟัง กับกรรมการต่อ
ไปหน่อย
อีกนิดเดียว
อาจารย์
ไปตามตาม
วันนี้ไง ดอนผวาได้บอล
เฮ้ยอย่าเข้าสอง
โดนเจ้าโอมตัดได้เจ้าเม็ดยังไงจังวันนี้
สวยใจเย็นนะใจเย็น
ยังไงเจ้าเอิญส่งมา เจ้าบูมยิงยังอยู่ยังอยู
โอ่้ย
อาจารย์
ถูกเล่นตั้งเล่นครับผมวันนี้
อาจารย์
ดูตัวดูตัว
โอ้ ไม่ฟัง
มีนาเข้าตรงกลางนิดหนึ่งอย่าออกข้างเยอะเออมีนาตัวสุดท้ายอยู่ตรงกลางนิดหนึ่ง
เจ้าตอมจับบอล วันนี้ไง
บีบเร็วบีบเร็วบีบเร็วบูมเร็วกว่า
จังหวะนี้ครับ
พี่เอิญบีบหน่อยพี่เอิญ
เมื่อพรุ่งนี้มีแข่งอบตคู่แรก
ไปไม่ได้แล้วบีบไป
วันนี้ยังไง เจ้าตอม
นั่นแหละ
โดนบล็อกได้จังหวะนี้ไงส่งให้เจ้าเอิญเจ้าเอิญไง ใส่ไม่ใส่ยังไงจังหวะนี้ยังไง
จะยิงตอนไหน
ให้เจ้าแมทยังไง เจ้าบูม เจ้าบูมยังไงจังหวะนี้ แล้วจังหวะนี้ ใส่ขวายังอยู่ แล้วก็โดนผวาได้บอลวันนี้โดนสกัดได้
แม่คนเดียว
วันนี้เจ้าแมทมาแล้ว เจ้าแมทมาแล้วจังหวะนี้ไง
พี่เอิญ
เจ้าบูมได้บอล
นั่นแหละพี่เอิญ
ส่งให้เจ้าเอิญเอิญยังไง
ลูก
เจ้าเอิญ
ลูกซ้อมแล้ว
ยังไงครับเลี้ยงหลบแล้ว ส่งให้เจ้าบูม เจ้าบูม
ยิง
สัดขวายังไม่เข้า ยังไม่เข้า สัดรอบนี้แหละเข้าโอ้เรียบ เรียบ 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 เรียบร้อยแม่กว่าจะยิงเข้าครับนี่
เมื่อวานนี้ก็แบบนี้เลยน่าจะประมาณห้าหกลูกอ่ะ
อยู่ด้านหลังไง
ของแท้จริง ๆ ครับ
ฮะมันบอกมันบอกอยู่ด้านหลัง
แมท แมทไม่ไหวแมทผ่อนแมทผ่อนตัวเอง
ใจเย็น
อย่าเร่งตัวเองมาก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เวลาเล่น ไม่ต้องวิ่ง
ใจเย็นใจเย็นรับแน่นๆรับแน่นๆ
เล่นตามตำแหน่ง
เป็นพีเจนำไปสามประตูต่อศูนย์ครับ
เข้าคนหนึงอย่าพวด พี่เอิญพี่เอิญได้หน่อยพี่เอิญช่วยซ้อนหน่อย
วันนี้ดอนผวายังไง
ช่วยซ้อนช่วยซ้อนอย่าเสีย
ผมลืมดูครับนี่ วันนี้ยังไง
ไม่เสียนะวันนี้ไม่เสีย
วันนี้ดอนผวายังไงจังวันนี้
ไม่เสียนะ
เลี้ยงได้ไหม จะหลบได้ไหมจังวันนี้
วันนี้ไม่เสียนะ นั่นแหละ
โดนเจ้าอมจับบอลได้จังวันนี้ไง
เฮ้ยระวังระวังเข้าคนหนึ่ง
มาแล้วครับถุงเท้าส้ม
เข้าคนหนึ่ง
นี่ครับมาแล้วจังหวะนี้เจ้าบูมได้ยังไง
นั่นแหละบูมเร็ว นั่นแหละโอ้โหตอบ
ฟาวล์ครับเตะขา
โอ้แล้ว เล่นเลยเล่นเร็วเร็ว
เร็ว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 
แม่ได้นั่นแหละเร็ว
วันนี้เจ้าบูมยังไงครับผม
แนทฝืนหน่อยแนท
ได้บอลแล้ว เท่าไหนครับเท่าไหร่วันนี้ยังไง
ตัวมันกระโดดแล้ว
บ้านดอนผวา
ใจเย็นใจเย็น
โดนเจ้าเอิญตัดบอลได้จังหวะนี้ เจ้าเอิญ
ดีแต่คือ
นิ่งวันนี้เจ้าโอมบึกบึน วันนี้ยังไง
ไป
ส่งให้เจ้าแมทเบอร์สิบเอ็ดจังหวะนี้ สาวโสดที่รอที่สุดครับ
นั่นแหละ
วันนี้ยังไง ส่งให้เจ้าบูมเจ้าบูมยังไงอย่างนี้จอจอยังไงจอจอไม่มีใครซ้ำครับ หมดเวลา การแข่งขัน
ยอกยอกยอก
ปล่อยมันไปก่อนมือ
มันจะโดนเหยียบ